ที่เกาะช้างจังหวัดตราดวันนี้ตอนประมาณเที่ยงคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวถ้าดู close up โรงแรมร้างดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเป็นเรือรูปแบบเขาเป็นเรืออย่างนี้เลย จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ลองเอาภาพเก่าๆในอดีตขึ้นมาให้ดูหน่อยได้ไหมตอนที่ยังไม่ไหม้เพราะว่าต้องบอกว่าตรงจุดนี้คุณผู้ชมฮะเป็นโรงแรมเรือร้างอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านบางเบ้าตำบลเกาะช้างโดยเบื้องต้นเหตุการณ์ครั้งนี้หลังจากที่เกิดไฟไหม้ตำรวจสภ.เกาะช้างรวมถึงนายกเทศบาลตำบลเกาะช้างใต้แล้วก็นายอำเภอนะฮะเดินทางไปตรวจสอบเป็นการเร่งด่วนเพราะว่าตรงจุดที่มีการไฟไหม้จริงๆเนี่ยเขาบอกว่ามันเริ่มต้นมาจากหัวเรือก่อนคุณผู้ชมครับแล้วหลังจากนั้นก็ลามประกอบกับตัวของโรงแรมซึ่งมันเป็นเรือร้างเห็นบอกว่าส่วนใหญ่เป็นไม้ไฟก็เลยลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะฮะนี่ฮะและเห็นบอกว่าเอาจริงตอนที่เกิดเรื่องเลยเนี่ยณขนาดนี้ยังโชคดีก็คือว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปชมนะครับคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญก็คือในจุดนี้ที่เกิดเรื่องเห็นบอกว่าทางด้านของตัวในอำเภอก็ดีตำรวจเองก็ดีไปพบว่าตัวโรงแรมเรือร้างนี้ไฟไหม้ไปกว่า 50% แล้วตอนที่เข้าควบคุมเพลิงเนี่ยเห็นใช่ไหมฮะคือสวยมากตอนที่ยังไฟไม่ไหม้เดี๋ยวลองเปิดภาพเปรียบเทียบให้ดูหน่อยก็ได้นี่ฮะแล้วเอาจริงก่อนนะเนี่ยต่างชาติเขามักจะมาถ่ายทำพวกคอนเทนต์กัน
ครับ
แล้วเขาเก็บค่าเข้าครั้งละ100ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงตอนนี้ยังไม่ทราบถึงสาเหตุใช่ไหม
ยังไม่ทราบสาเหตุฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าได้แค่ควบคุมเพลิงไว้เท่านั้นเนื่องจากว่า ในการฉีดน้ำเนี่ยมันฉีดได้แต่อยู่ด้านนอกแล้วก็ความยากลำบากก็คือว่าการเข้าไปด้านในมันเข้าไม่ได้
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับทางด้านของผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดคุณกรกฎโอภาสบอกว่าโรงแรมเรือร้างเกาะช้างเป็นอันซีนการท่องเที่ยวของเกาะช้างนะครับแล้วก็จะมีคนไทยกับชาวต่างชาติเดินทางชมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะทางโรงแรมเนี่ยเขาเก็บค่าเข้าชมคนละ100 บาทซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดก็ใช้โรงแรมร้างเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวเกาะช้างแต่ครั้งนี้ต้องยอมรับว่าพอเกิดไฟไหม้น่าจะมีผลกระทบแล้วล่ะคุณผู้ชมฮะกับในส่วนของแหล่งอันซีนเดี๋ยวคงจะต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้